โอเคครับคลิปนี้ก็กลับมาอีกครั้งสำหรับเกม Street Racing นะผมเกมเก่าเกมเดิมที่เราชอบกันเหมือนเดิมนะผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไปเอารถคันไหนเล่นกันดู ว่าไปซื้อรถแบบเฟียวๆฟ้าวๆเล่นกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาต จัดมาสักคันแล้วกันนะครับก่อนแล้วเอาไปซิ่งกันนะครับปะ อาร์ สามสี่ไหมวันนี้ อาร์ สามสี่ผมว่าผมซื้อไปแล้วหรือเปล่า โอ้ยอันนี้ อาร์ สามสาม ปะ น่าจะ อาร์ สามสาม นะ คลาสสิกจัดนี่ฮะ กดมาเลยครับผมไม่ต้องแต่งหรอกทรงนี้ สวยงาม บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบเลยนะครับสำหรับคันนี้ อาร์ สามสี่ ของเรานะครับผมแต่งให้แบบ คอมแรงนิดหน่อยนะครับอ้าวเฮียอยู่ไหนแล้ววะอ๋อสต็อกเต็มบ่ เต็มชัวร์เลยเนี่ย เวรแล้วกดซื้อมาแล้วไม่ไม่ขึ้นเฉย เออ แปลกๆ ของดีให้เก็บไว้เถอะ นี่ต้องจัด ครับผม นี่เรียบร้อยฮะ เมื่อกี้สต็อกมันเต็มนะต้องกดซื้อใหม่นะครับ ที่ในรถมันเต็มนะครับ เฮ้ยแต่เรามั่งเนี่ยคันนี้มันสวยแล้ว ผมว่าใส่สปอยเลอร์หน่อยไหมสปอยเลอร์แต่ซีมันไม่ใช่อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับเราก็จะจัดของแพงนะครับผม ของแพงต้อง อันนี้ เอาน็อตมาด้วย ใส่ไปก่อนเนาะใส่ไปก่อน ยางเหรอใส่ไป น้ำหนัก เบาสุดเลยหายไปสามสิบโลอ่ะบอกเลยว่าสุดจัดเอาสเต็กสามมา turbo kit โอเคคร่าวๆมาด้วยกันแล้วก็อันนี้สุดท้ายนะครับผมสำหรับการแต่งของเรา อันนี้ใส่ได้ใช่ไหมอันนี้ยังไม่ใส่เหรอ ลบไปแปด โอเคมา เดี๋ยวเราจะทำการใส่สปอยเลอร์ด้วยนะครับผม นี่ โอ้โหสปอยเลอร์ตอนนี้ด้วยวะ ของดีครับผมแล้วใส่อันนี้ด้วย คาร์บอน แล้วก็ใส่ท่อ ท่อคู่ดิ ใหญ่ โอเคหวานเจี๊ยบครับผมมาอันนี้อันนี้ไม่ต้องแต่งหรอมั้ง ค่อยแต่งนะครับผมโอเคไป จัดกันเลยผมคันนี้ มาครับผมโอ้โหบอกว่า ลั่นลั่นอะ ตัดแมนโอ้โหแรงจัดเลยอะเขาดู หันมุมกล้องได้ไหม เนี่ยบอกเลยว่ารถเราสวยงามมากฮะ อาร์ สามสี่นะฮะหรือว่าตัวท็อปตัวแรงก็แน่นอนตัวนี้ โอ้โห มา ไปซิ่งกันดีกว่าครับมี เอ็น พี ซี ด้วยนะใน map เผื่อใครไม่รู้ เออโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ตอนนี้ฝนมันตกนะครับมันก็จะ มีเสียงเข้านะขออนุญาตจบคลิปแค่นี้แล้วกันก่อนแล้วกันนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนไปเจอกันใหม่หน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายไปโหลดกันเล่นเยอะๆนะครับผมเกมนี้ หนุกครับผมหนุกเกมนี้บอกเลยจัดการครับ